สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำปุ่มติดตามนะครับ ที่มันอยู่ด้านขวาล่างของคลิปนะครับอย่างแรกนะครับ ให้เรา search คำว่าปุ่มกดติดตามกดค้นรูปไป นี่ครับ แล้วก็จะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ เอาเป็นปุ่ม subscribe แบบไหนก็ได้นะครับผม นี่แล้วก็เลือกมาอันนึงนะครับผม แต่ตอนที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ มันจะเป็นแบบอันนี้นะครับ เราจะใช้อันไหนก็ได้ เอาเป็นอันนี้ก็ได้นะ เนี่ย อันเนี้ย หรือว่าเราจะเลือกอันที่อยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็กดคลิกขวาครับ แล้วก็ Save Image As นะครับ ก็ปึ๊บ เซฟเข้าไป และอย่างที่สองนะครับ เราต้องเข้าไปในโปรแกรม Photoshop นะครับ เพื่อเราจะต้องปรับขนาดให้มันเป็น 150 คูณ 150 นะครับ เข้าเกม เอ้ย ไม่ใช่ เข้าโปรแกรมนะครับ ต่อไปเรากดไฟล์นะครับ กด New ครับ นี่ แล้วให้มันเป็น 150 กับ 150 พิกเซลนะครับ ทั้งสองอัน และนี้ก็เป็นไว้นะครับ กดโอเค ต่อไปก็กดไฟล์นะครับ แล้วก็กด place นะครับ หรือเราจะกดเป็น open ก็ได้นะครับ แต่ถ้ากด place นี่คือเราสามารถปรับขนาดได้เลยนะครับ ถ้ากด open นี่คือเราต้องไปกด edit แล้วก็กด transform อีกรอบหนึ่งนะครับ free transform ครับ เราถึงจะปรับขนาดได้นะครับ แล้วกด place เลยแล้วกันนะครับ ต่อไปเราก็เลือกรูปครับ ที่เราเอามาเมื่อกี้ อยู่ไหนนะ หารูปไม่เจอ เอาไหนเนี่ย หารูปไม่เจอครับท่านผู้ชม รูปหาย เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรากลับไปหาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม รูปไหนนะ อ๋อ รูปนี้ กดเซฟไปอีกรอบ ในนี้ เซฟไปละ ลองมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม รับไฟล์ place เฮ้ย มีละ กด place นะครับ อ้าว ใช้ไม่ได้ อ๋อ มีบางอันที่ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปหาอันใหม่นะครับผม เอาเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นอันไหนดี เอาเป็นอันนี้ละกัน กดเข้าไป เอาไม่ใช่ คลิกขวาแล้วก็กด Save Image As นะครับ กด All File ครับ จากนั้นไปที่โปรแกรมของเรา แล้วก็กด Place แล้วก็หาอันนั้น นี่ ได้ไหมอ้าว ก็ยังไม่ได้อีก งั้นลองกดเป็นไฟล์แล้วก็ Open ดู ลอง Open อันนี้ ก็ไม่ได้เหรอ ทำไมนี่ หรือว่ามันต้องเป็นเฉพาะเท่านั้น เราลองไปเลือกอันอื่นแล้วกันนะครับผม เอาเป็นอันนี้เลยอ่ะ แล้วก็เป็นอันนี้ก็ได้อ่ะ โอเค กด save ครับ กด All File อ่ะ ดูซิจะได้ไหม กด place แล้วก็เอาอันนั้นออกมา นี่ ได้แล้วนะครับ นี่พอได้มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายให้มันเท่าหน้าจอนี้ แล้วแต่นะครับว่าเราจะเอาขนาดไหน ปึ๊บปึ๊บเราจะเอาให้มันเต็มหน้าจอนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปให้เรากด enter ครับ นี่แล้วเราก็จะได้รูปภาพแบบนี้มานะครับ จากนั้นให้เรากดที่ไฟล์ครับ แล้วก็กด save as เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งตรงนี้นะครับ เป็น PNG นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ กด save ไป กดโอเคนะครับ แล้วก็กดปิดไปเลยครับ ต่อไปเรามาที่ Google นะครับ กด YouTube นะครับ มาที่ช่องของเรานะครับ อยู่ตรงมุมขวานะครับ กดไปที่ช่องของเราตรงมุมขวานี่นะครับ รอโหลดแป๊บนึงครับผม กดคลิก แล้วก็กดช่องของคุณนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ YouTube Studio นะครับ นะครับ พอได้แบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่การตั้งค่านะครับ ปึ๊บ ให้เรากดไปที่ช่องนะครับ แล้วก็กดการสร้างแบรนด์ปั๊บ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็กดคนปกตินะครับ มันจะขึ้นว่าให้ใส่แบรนด์อะไรนะครับ แล้วก็กดตรงนั้นนะครับ ของผมเป็นแทนที่นะครับ แล้วก็เลือกอันที่เราทำมาแล้วนะครับผม อยู่ไหนนะ นี่นะครับ นี่ต้องเป็นขนาด 150 คูณ 150 นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับว่าจะเอาเป็นแบบไหนตลอดทั้งวิดีโอกดบันทึก เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับเราจะไปดูคลิปไหนของเราก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นแบบให้ขึ้นมาตรงขวาล่างนะครับ แล้วพอเราต้องใช้เป็นคอมเท่านั้นนะครับ หรือเราจะใช้โทรศัพท์แล้วเปิดหน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ ถ้าใช้โทรศัพท์แล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วพอเราไปกดปุ๊บมันจะไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ เรากดติดตามก็ไปติดตามได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ถ้าเรากดตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนคอมครับ คอมนี่ก็ชี้ปุ๊บกดติดตามก็ได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ